สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผมนะครับอยู่กับผม BENZ-TINNAKORN-CHEF ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปทำหมูแดดเดียวครับทำยังไงไปทำกันเลยนะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมวันนี้นะครับเป็นรากผักชีเมล็ดผักชีกระเทียมตามด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลอ้อยฮะแล้วก็น้ำปลาตามด้วยเกลือ แล้วก็ งานะครับเป็นงาขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันครับน้ำมันน้ำมันพืชนะฮะก็อันนี้จะทำให้หมูของเรานุ่มนะฮะแล้วก็สุดท้ายพระเอกของเราก็จะเป็น ก็คือเป็นหมูสันคอนะฮะก็วันนี้เราไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาหั่นหมูกันก่อนนะครับ หมูก็จะหั่นเป็น เส้นๆนะครับเป็นลายยาวเส้นๆนะครับ นี่นะครับมันจะหั่นออกไป ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปตำเครื่องสำหรับหมักกันก่อนนะครับ แล้วก็เราก็มาตำต่อนะครับตำเครื่องหมักนะครับใส่รากผักชีลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียมครับ แล้วก็ ลูกผักชีครับ นี่ตำให้ละเอียดนะครับ เอาละครับเรามา หมักหมูนะครับก่อนอื่นเราใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ น้ำมันพืชจะทำให้ หมูของเรานุ่มนะครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ ใส่ลงไป แล้วก็ พริกไทย ขาวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ ก็ทำการคนให้มันเข้ากันนะครับ รากผักชีกระเทียมอะไรที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับ รสชาติต้อง เค็ม นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเวลาเราหมักปุ๊บอะ หมูมันจะคายน้ำมันออกมานะฮะแล้วก็จะทำให้รสชาติมันจะ drop ไปนิดหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย คนให้มันเข้ากันนะครับ ตอนนี้นะครับหมูของเราหมักได้ที่แล้วครับหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอาไปตากกันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหมูอ่ะเข้าไปใส่ครับ ตัวนี้ครับทุกคน ผ่านไป สามชั่วโมงได้ครับ เพราะว่าแดดไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ หมูแดดเดียวของผม แห้งในทีแล้วครับ